สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะคะ ทุ่งนาปังตอนเย็นๆ ผู้ซอยแตนเล่า พ่นยานะคะพ่นยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลง ให้กับข้าวนาปัง ข้าวเพิ่นก็งามงามเจ๋งเพ่งพี่น้อง ข้าวนาปังผู้ช่วยแตนเด้นี่ เล่าขยันคัก เล่าเฝ้าข้าวเฝ้านาเล่าข้าวเล่าเต็ม ทุ่ง นะคะ เขียวเต็มทุ่งนาเลยจ้า บรรยากาศอีสานบ้านเฮาตอนเย็นๆ เอามาให้รับชม บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ยามค่ำๆที่มืดๆหมอกๆน่ะ อาจสิเป็นฝุ่นเด้อพี่น้อง ฝุ่นหรืออาจสิเป็นควันอีหยังจักอย่างหนึ่ง <laughs> มันไม่ใช่หมอกนะคะ แต่มันเป็นควันๆมืดๆนะคะ วันนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนาพ่อใหญ่ต่วยเด้อ พูนพี่อนงมาจากทางผลพี่น้อง ทุกทีพี่อนงจะอยู่ทางป่าตาลทางนู้น เพราะว่าป่าตาลทางนู้นมันติดกับ ติดกับบ้านพี่อนงนะคะ ติดกับบ้านพี่อนง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็คืออีกฝั่งฟากทางนะคะ ฝั่งฟากทางทางนี้ก็มีเขานาปัง อันนี้ก็ของผู้ซอยแตนคือกัน บรรยากาศดีมากพูนทุ่งนาเพิ่น มีเปลให้นอนด้วย มีเด็กๆออกมาเล่นทุ่งนานะคะ เด็กน้อยออกมาเล่นทุ่งนา มาถ่ายคลิปนะคะ พี่อนงก็มาเอาบรรยากาศ มาเอาเสียงเขียดจะหน้าหน่อยให้ฟังนะคะ บรรยากาศดีสวยงามมากเลยนะคะ ตอนแลงๆเสียงกบเสียงเขียดออนซอนมาค่ะพี่น้อง ตาสะออนเนาะ บรรยากาศดีมาก นี่แหละความสุขของคนอีสานบ้านเฮานะคะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเสียงกบเสียงเขียดม่วนๆค่ะพี่น้อง มาฟังเสียงกบเสียงเขียด โอ้ สวยงามนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากเลาะทุ่งเลาะท่า ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกนี่แหละ คือบรรยากาศของความสุข นะคะ มองไปที่ไหนก็สบายตาสบายใจได้พี่น้อง ความสุขอยู่ที่ใด ความสุขอยู่ที่ใจและก็อยู่ที่เรามองรอบๆตัวเรานี่แหละ แค่เรามองแล้วเรารู้สึกสบายตาสบายใจ มันก็เกิดความสุขแล้วนะคะ มันก็เกิดความสุขที่สุดแล้ว บรรยากาศดีมาก นะจ๊ะ ตอนเย็นๆ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะ กบเขียดก็เลยร้องเลย น้ำ น้ำไหลขาวจากภาคปาน ยามเดือนห้าเดือนหกเด้อเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเยอะนะคะ แต่ไม่ใช่หน้าเดือนห้าเดือนหกนะคะ เป็น เดือนมกราจะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้ว นะคะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้รับชม ยืนอยู่ถนนใหญ่ซูมเอาได้นี่พี่น้อง ซูมภาพเอา เอาภาพสวยๆมาฝากบรรยากาศงามๆมาให้รับชม ที่นี่ทุ่งนาบ้านละการ อีสานบ้านเฮานะคะ อีสานบ้านเฮาตอนแลงๆบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว มาเก็บบรรยากาศให้รับชมคือเก่านะคะ นี่จ้าบรรยากาศอีกฟากฝั่ง สวยงามพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นจะห้าโมงเย็นแล้ว เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง อืม เสียงกบเสียงเขียดร้อง โอ้ ผู้สาวเด็กน้อยพากันมาเล่น ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องต้ากับน้องนัทมาเที่ยวมาถ่ายภาพสวยๆ เอาวิวสวยๆ ไปฝากเพื่อนเพิ่นว่า หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ